Google เปิดตัว Lumier เอ ไอ Gen วิดีโอจากภาพหรือข้อความ ไม่นานมานี้นะครับ Google เนี่ยเพิ่งเปิดตัวบริการใหม่ชื่อว่า Lumier เพื่อให้เราสามารถสร้างวิดีโอจากข้อความ ภาพ หรือแม้กระทั่งใช้ภาพผสมกับข้อความก็ยังได้ครับ ซึ่งสำหรับการใช้งานนะครับก็ไม่แตกต่างจาก เอ ไอ ที่ใช้ gen รูปเท่าไหร่ครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากโปรแกรม เอ ไอ ที่ใช้ gen วิดีโอหรือ gen รูปภาพอื่นๆนะครับก็คือมันสามารถสร้างวิดีโอจากรูปภาพเพียงหนึ่งรูปครับ และยังสามารถนำ prompt เนี่ยไปผสมกับรูปภาพที่เราใส่ลงไปได้ เช่น เราอาจจะแนบภาพทองคำลงไปนะครับแล้วใส่ prompt ว่าม้ากำลังวิ่ง เราก็อาจจะได้วิดีโอที่เป็นม้าทองคำกำลังวิ่งครับ Lumier นะครับสร้างขึ้นโดยใช้สถาปัตยกรรมชนิดพิเศษที่เรียกว่า Space Time Unet นะครับ เป็นโมเดลที่ใช้เทคนิคการเรียนรู้เชิงลึกหรือ Deep Learning ผ่านการฝึกฝนด้วยชุดข้อมูลขนาดใหญ่ ประกอบด้วยภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวครับทำให้โมเดล เอ ไอ เนี่ยสามารถเรียนรู้รูปแบบความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมด พร้อมทั้งนำมาใช้ในการสร้างผลงานใหม่ๆได้ และนั่นนะครับก็ทำให้วิดีโอที่ Lumier gen ออกมาเนี่ยเข้ากันได้อย่างลงตัว มีการเคลื่อนไหวที่ราบรื่น สมจริง และดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ น่าเสียดายนะครับที่ตอนนี้เนี่ย Lumier กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา และยังไม่แน่ชัดว่าจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่ แต่หากเปิดนะครับก็คงจะจำกัดการใช้งานแบบกลุ่มก่อนตามสไตล์ของ Google ครับ รอติดตามกัน